ตัวเองให้พร้อมตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสเราก็จะได้ทำท่วมทีปลาจอมน้ำพริกปลาทูและก็แคบหมูสูตรโบราณถ้าสามอย่างนี้มาอยู่ด้วยกันเป็นอาหารชั้นดีเลยครับไหนสั่งน้ำพริกแต่มีแคบหมูด้วยผมจัดส่งให้วันพุธนะครับหนังหมูที่ผมสั่งร้อยโลบอกว่าลืมคีย์ใส่ระบบไอ้หนังหมูที่ผมสั่งไว้วันนี้ไม่ทันครับเลยต้องเลื่อนส่งสินค้านะครับวันพรุ่งนี้ผมจัดส่งอีกห้าสิบบ้านนะครับผมสำหรับน้ำพริกล้วนๆนะครับส่วนปลาจอมตัวนี้ผมฟรีให้ทุกบ้านนะครับใครอยากได้ปลาจอมนี้เอาไปทานก็สามารถทักหาผมได้ครับจอมที่ผมเทผมรวมนะครับผมผมรวมกับกุ้งจ่อมครับถ้ารวมกันมันจะเข้มข้นและก็นัวมากกว่าครับแค่เปิดกระปุกปลาจ่อมมาก็กลืนน้ำลายแล้วครับเพราะมันหอมมากๆครับตอนนี้ผมกับพี่สะใภ้กำลังแพ็คปลาจ่อมใส่กล่องครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าออเดอร์มันจะเยอะขนาดนี้บ้านไหนมีเสียหายสามารถทักหาผมได้นะครับเพราะผมมีประกันรองรับไว้ให้นะครับไหนยังไม่ถึงหรือบ้านไหนยังไม่ได้หาผมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับถ้าใครสั่งน้ำพริกผมประมาณอาทิตย์นี้จับโทรศัพท์หรืออยู่กับโทรศัพท์ตลอดนะครับจะมีพนักงานโทรไปส่งสินค้าครับตอนนี้มีหลายบ้านที่ไม่รับโทรศัพท์ครับส่งเบอร์โทรผิดไปอีกคนนึงสินค้าตีกลับแล้วตัวนี้ผมไม่รับผิดชอบนะครับให้ผมส่งสินค้าใหม่ก็จะเสียค่าจัดส่งสองร้อยบาทนะครับจุดนี้ผมไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับแรกผมเอาน้ำพริกใส่กล่องไปเลยตอนไปจากผมจะปิดแน่นสนิทครับสินค้าของผมน่าจะโดนโยนครับฝากล่องเลยเปิดออกมาครับนี่ผมเปลี่ยนวิธีการแพ็คใหม่แล้วนะครับเอาน้ำพริกใส่ถุงแล้วเอาถุงน้ำพริกใส่กล่องอีกรอบนึงผมเอาถุงห่อกล่องพริกอีกชั้นหนึ่งด้วยนี่ผมเปลี่ยนและปรับปรุงวิธีการแพ็คใหม่แล้วนะครับคุณทุกๆคนที่มารีวิวและมาบอกปัญหาทุกอย่างผมแก้เรียบร้อยแล้วนะครับสั่งน้ำพริกไปมันเยอะหรือกินไม่ทันนำเอาน้ำพริกผัดกับน้ำมันเล็กน้อยไฟอ่อนๆเราคั่วไปเรื่อยๆจนพริกแห้งใครทำได้เมนูนี้มันสุดยอดมากๆครับกินกับอะไรก็อร่อยครับอยู่ได้นานอีกด้วยครับนี้ผมไม่ค่อยได้อัดวิดีโอมากเท่าไหร่ต้องตอบแชทตลอดเวลาโทรศัพท์ผมทำงานหนักเกินไปไม่สามารถทำคลิปได้ครับผมมีออเดอร์ตกค้าง สองสาม บ้านนี้ผมแนะนำให้ใจเย็นๆนะครับผมอย่าวีนนะครับขอเงินคืนผมก็จะโอนให้นะครับผมผมเองก็อยากขายครับแต่ออเดอร์มันเยอะมันเป็นเรื่องปกติมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นแล้วผมก็จะยอมรับมันเดอร์เกือบสามร้อยบ้านเลยนะครับผมต้องใจเย็นๆนะครับคิดว่าผมทำเต็มที่แล้วครับเดอร์ทุกกล่องผมเขียนลายมือของตัวเองไม่มีระบบมาช่วยนะครับรับออเดอร์ผมก็ต้องรับเองจัดส่งเองไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างผมทำคนเดียวจุดไหนตรงไหนมันผิดพลาดผมก็จะปรับปรุงตัวเองและสิ่งสำคัญผมก็จะยอมรับมันกล้าทำมันขึ้นมาผมก็ต้องกล้ายอมรับมันเมื่ออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดผมแค่ยอมรับและก็แก้ปัญหาไปผมก็พาตัวเองเรียนรู้ควบคู่กันไปด้วยขออย่างเดียวอย่ามาวีนอย่ามาด่าผมนะครับผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเดอเกือบสามร้อยบานมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับคิดว่าผมทำได้ขนาดนี้มาถึงจุดนี้ถือว่าตัวเองสุดยอดแล้วครับผม หลังบ้านผมก็ต้องจัดการคนเดียวแชทคนเดียวแก้ปัญหาไปคนเดียวเย็นๆหาเหตุผลคุยกันถ้าอยากรับเงินคืนผมก็จะโอนให้นะครับต่างที่ผมทำขึ้นมาผมไม่ได้ไปโกงใครอาชีพสุจริตผมก็เอาประสบการณ์ของผมแลกทุกอย่างสิ่งที่ผมต้องการทุกอย่างที่ผมทำดูไปมันเพลินและมันเหมือนง่ายนะครับแต่ละขั้นตอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับกับการส่งน้ำพริกหลายบ้านขนาดนี้ผมก็แค่ลองโอกาสใหม่ๆอันไหนที่ไม่ได้ทำคลิปคือผมเหนื่อยจริงๆครับไม่สามารถจะทำคลิปลงได้ครับออเดอร์น้ำพริกที่ผมส่งซ้ำก็เยอะพอสมควรครับทุกคนใจดีมากๆเลยครับผมโอนเงินให้ผมโดยที่ผมไม่ได้ขอร้องอะไรครับนี่ผมอยู่สาขาเช็ครายชื่อหลายชั่วโมงมากๆกว่าจะเสร็จเพราะมีรายชื่อซ้ำกันเยอะครับผมมีปัญหานิดหน่อยมานั่งแก้จนขนส่งบริษัทนิ่มมารับของของผมไปแล้วขอบคุณพี่สาวนัดรับมากๆนะครับขอบคุณจากหัวใจครับขอบคุณพี่ท่านนี้มากกลับมาซื้อซ้ำครับคนน่ารักมากๆขอบคุณจากหัวใจที่มาอุดหนุนผมทุกคนเลยนะครับนี่พนักงานเขาปิดร้านหนีแล้วหรือเขาไล่แล้วผมต้องรีบออกครับถึงเวลาเขาเลิกงานแล้วครับผมอยู่เคลียร์รายชื่อจนเย็นเลยครับเสาร์อาทิตย์บุรีรัมย์ก็จะมีตลาดนัดซอกราวถ้าใครไม่เคยเดินมาเดินเลยนะครับผมอาหารการกินเยอะมากๆครับส่งของเสร็จผมก็แวะมาดูอาของผมแกเอาฝรั่งของแกปลูกเองแล้วก็ไม้ต่างๆรับมาห้องน้ำของผมอยู่ตรงห้องน้ำอยู่โซนหลังคาสีเขียวนะครับนี่ผมเริ่มจัดระเบียบตารางเวลาชีวิตของตัวเองโอเคแล้วผมก็จะมาเป็นปกติครับผลไม้ที่อาผมเอามาขายก็เป็นผลไม้ที่สวนบ้างรับเขามาบ้างถ้าวันไหนมันเหนื่อยๆมากๆผมก็จะคิดกับตัวเองว่าถ้ามันง่ายทุกคนก็มาทำกันหมดแล้วสิ่งทุกอย่างที่ผมทำขึ้นมามันไม่มีอะไรง่ายเลยครับวันนี้ผมสอนตัวเองให้ทำแต่เรื่องยากๆความยากนี่แหละครับเราจะได้ประสบการณ์เยอะประสบการณ์หรือความสามารถของเรายิ่งมีอยู่ในตัวมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นคนที่โชคดีมากเท่านั้นครับเป็นคนที่กล้าคิดและก็กล้าทำเชื่อมาตลอดคำนี้ครับไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆอย่างย่อมแลกเปลี่ยนชีวิตจะมีความหมายได้ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับเขาเป็นคนใต้แล้วเอาของใต้มาขายบุรีรัมย์แบบนี้ร้านเขามีร้านเดียวทุกอย่างเอามาจากใต้หมดครับพริกมาส่งหมออยู่ที่โรงพยาบาลเจอกันคลิปหน้านะครับ